สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องนะคะ ช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง แต่ก่อนสิไปสิมา ขออนุญาตมาส์กหน้าก่อนเด้อเพราะว่าหน้าแตกยับเยินเลย โอ๊ยต้องรักษาริ้วรอยก่อนนะนิดนึง เพราะว่า อายุก็ สี่สิบหก แล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปทำหน้าเกาหลีนะ ไม่ได้ไปเกาหลีเกาใจนะ ไม่ได้เปิดเป็นร้านนะ เพราะฉะนั้นเรามีของดีขออนุญาตมาส์กหน้าก่อนนะคะ อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้วสิมาเว้าข่าวสู่หมู่เราฟัง เป็นหยังเลยะคือว่าหน้าแตกวะสิ อือเลยะหน้าแตกพี่น้อง หน้าแตกตัว หน้าแตกหยัง อัน ด้วยความว่าเป็นคนอันเป็นคนบ่มีมารยาทนะจ๊ะเออบ่ว่าสิมารยาทบนโต๊ะอาหาร หรือว่ามารยาทในการร้องเพลง ล่าสุดค่ะล่าสุด อ้าวมันคือบ่ออกล่ะนี่ ห่วย แพ็กเกจข่อยนี่แหม เออ ขาดซะอือขาดซะเออขาดกระสร้างเถอะ ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาก่อนมาก่อนมาก่อน อันว่าจังไดว่าติ เรื่องของ ความบ่มีมารยาทเนาะอืม ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าวหรือว่าใดๆซ้อนกงซ้อนกลางบ่วงซถ้วยบ่วงควงจรกระไดเนาะอืมสิแคะขี้หูขี้ดังขี้ฟันเอียงกะว่ากันไปโอ๊ยขอยดึงขาดพี่น้องอืม นะจ๊ะขออนุญาตมากก่อน หน้าแตกมาหยังว่าติ มันหน้าแตกจังไดพี่น้องเอาเพลงที่เขายังบ่ได้ปล่อยน่ะมาร้องทั้งเวทีกะว่าสิฟาดยับผู้เว้าพื้นเจ้าของแหน่จักหน่อยสันตัว เออ อันเพลงอันนั้นว่ายังเป็นหยังจังมาวักเว้าพื้นน่ะพี่น้องก็สิฟาดฟัง ผู้ใดว่าให้นางนางก็สิแบบว่าฟาด อืมฟาดก็เลยเอาเพลงเขามาลอง มาลองแล้วเป็นหยังผิดหยัง บ่ทักไปขอเขา ขนาดผู้เขาไปใส่เสียงซื่อๆเขาก็ยังทัก จนเจ้าของต้นฉบับเขา อืม จนเจ้าของต้นฉบับเขา อัน ได้ออกมาโพสต์ด่าพี่น้องได้ออกมาโพสต์อันนี้ค่อยยอมโพสต์ออกค่อยยอมออกมาโพสต์ขอโทษถ้าเขาจะบ่โพสต์ก็สิเสยแต่เว้ยไปแล้วอือด้วยความบ่บ่ได้คิดเด้คิดว่าเพื่อความมันเพื่อความสะใจเฉยๆฉันได้พูด ได้ร้องใส่คนด่านางอะไรประมาณนี้นั่นนะเออก็เลยกลายเป็นแนวแตกยับเยินส่วนตัว อืม กับประกาศขอให้ เอฟ ซี ผู้ใดตัดไปลง ให้ลบออกให้เบิดในเด้อว่าซาน ว้ายพอกหนาบ่พอกหนาบ่ของดีนะเนี่ย ช่วย ลบนอกจากลบรอยเหี่ยวย่นแล้ว ลบรอยแตกยับเยินบนใบหน้าด้วยนะ เออ อืม ว่าพื้นคนปานใดกันหนาบ่เหี่ยวได้ อืมแม่นบ่ เขาบ่ได้สปอนเซอร์ดอกพี่น้อง แต่ข้อยอยากบอกต่อ <laughs> ข้อยอยากหัวแหมอืมข้อยอยากหัวแหม ถ้าเขาเจ้าบ่เว้าบ่ได้ออกมาอันถ้าเขาเจ้าต้นฉบับเขาเจ้าบ่ได้ออกมาโพสต์นี่ก็เลยสิแบบว่าปล่อยเลยตามเลยเนาะต้องให้เขาออกมาบอกเนาะแต่ผู้อื่นที่แบบว่าเขาเจ้าเป็นเบอร์น้อยๆหรือเบอร์ใดเขาจะยังทักไปขอกันสิว่าเจ้าของคักเด้เนาะอืมอยากเอาของไผมาร้องก็ร้อง อืมเพลงทุกสิ่งทุกอย่างก็มีลิขสิทธิ์และมารยาทเบิดแหละเจ้าของอยู่ในวงการมาบักดนปานนี่คือบ่ฮู้จักมารยาทของการเอาเพลงหมู่ไปร้อง บาดอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งอันนี้ก็มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะนั่นเออข่อยว่าเป็นหมาเหี่ยวใส่สังกะสีกะสิม่วนอยู่ <laughs> โอ้ยร้องอันอันผู้หนึงเอาไปร้องละอันคนฟังเบิดประเทศเพลงดังว่าสั่นเออบัดผู้นี้มาร้องแล้วทำลายเพลงเขาอีกโอ้ยเฮาก็ร้องบ่ม่วนดอกพี่น้องแต่เฮาก็ร้องวงเหล่าวงยาเนาะร้องคาราโอเกะนำบ้านก็ทั่วไปอืมถือคีย์แน่ผิดคีย์ก็บ่เป็นหยังแต่ในฐานะเป็นนักร้องสาวเบอร์หนึ่งเฮ็ดจังได๋จังว่ามาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ <laughs> โอ้ยแม่อืมอันใส่ไมค์ให้ถูกประเภทได้เด้ออย่าค่าแต่ใส่ไมค์ผิดประเภทหลายเสียงมันไหลหลัวไหลลวงอืมนี่ล่ะยามซ้อมใส่ไมค์บ่ถูกอันน่ะมันเป็นจังซั่นฉันบ่อยากสิเว้าหลายนะคะเว้าหลายก็สิว่าเป็นหยังซะมาวักเว้าพื้นอีกล่ะเอ้ยอืมเฮานี่มันรุ่นอันคนล้มต้องซ้ำนะนี่ <laughs> ก็คือสันนี่แหละจ้ะมักกันหน้าแตกนะคะโอ้ยมารยาทที่ควรมีนะคะขนาดอันเขามาร้องเพลงเมียงนอกอันคนจัดงานเขาต้องอันคนจัดงานก็ต้องเสียลิขสิทธิ์เด้พี่น้องอันมาเมืองนอกคนจัดงานเขาจะสิรู้เหมาเป็นลิขสิทธิ์เหมาจ่ายเนาะถ้านักร้องมาเองหรือหยังก็สร้างแต่ว่าโดยมากแหละถ้าเป็นต่างประเทศนี่ลิขสิทธิ์ก็สิเหมารวมแต่ว่าถ้าเพลงเพลงบ่ได้มีลิขสิทธิ์นั่นน่ะมารยาทพื้นฐานก็ต้องทักไปถามไปเว้าก่อนเด้ว่าเอามาร้องมาโซ่ได้บ่เอามาโซ่เพื่อธุรกิจด้วยเด้โซ่เพื่อธุรกิจจังได๋คือว่าเพื่อธุรกิจบ่ธุรกิจจังได๋โซ่เทิงเวทีเนาะโซ่เทิงเวทีขายบัตรขายตั๋วอยากบักคักผู้เหลือเพื่อการธุรกิจบักคักผู้เหลียวบ่แม่นว่าร้องเล่นในวงเหล่าเด้อืมถ้าแม่นจะนั่งร้องคาราโอเกะอยู่เฮือนอยู่คาราโอเกะคาราโอเกะอยู่เฮือนเพิ่นก็บ่ได้ว่าแล้วเพิ่นก็ปล่อยออกมาแล้วบางส่วนแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพลงเต็มเนาะอันนี้เจ้าของเอาไปร้องเทิงเวทีเนาะว้ายอืมเว้าส่ำนี้ล่ะพี่น้องไปจอบอีกก่อนหาเรื่องมาเว้าพื้นอีกก่อนเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ